ชีวิตคู่ที่อยู่ด้วยกันอย่างสดใสและราบรื่นนั้น มีปัจจัยหลายอย่างเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยผลสำรวจ Durex Sexual Wellbeing Global Survey พบว่า หนุ่มสาวไทยมีความพึงพอใจในชีวิตรักของตนเองเพียง43%น้อยกว่าหลายประเทศทั่วโลก ส่วนสิ่งที่ช่วยให้ชีวิตรักของหนุ่มๆดีขึ้น33%บอกว่าต้องการความตื่นเต้นเพิ่มมากขึ้นในขณะที่มีเซ็กส์ ส่วนสาวไทย43%ให้ความสำคัญกับความโรแมนติกมากกว่า แต่วิธีที่คุณหมอแนะนำมาก็คือ การเปิดใจพูดคุยกันระหว่างคุณและคู่รักนั่นเอง ส่วนการใช้ถุงยางอนามัยก็เป็นวิธีการหนึ่งที่เพิ่มความพึงพอใจให้ได้ แถมยังช่วยคุมกำเนิด ป้องกันโรคร้ายได้อีกด้วยนะครับ